เอาไปไปนัดในเวลาหน่อย เหมือนคุยไปแบบกันละ โว้วโว้ว มันชอบมีไอ้แก๊งแค่นี้มาตลอดเลยวะไอ้สัตว์ เอ่อ จะมาคุยเรื่องใบ ที่จะเล่นกันนะครับ ไอ้เหี้ยยืนคุยกับกูได้ ไม่ต้องเดินมาหากู เออ ใจเย็น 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 โอ้โห แม่งเอาเรื่องจังวะ นั่นแหละครับผม สิบใบนะ สิบใบ สิบไฟท์ อ่า ชนะขอเป็น เอ่อ รถร้านค้าหนึ่งคัน พอจะให้ รถ โมโตไหม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไร อ่า เอา ซิมเพิลคาร์ก็ได้ อ่า ก็ได้ ไอ้เหี้ย อะไรกูเอา แล้วก็ เงินอีก ห้าพัน เอ็ม โอเคไหม โอเค ต่อยกู โอเค จับไป งั้นก็ไฟแรกก็ไฟนี้เลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตัวเสือกไอ้สัส เอามาดิ เฮ้ย มากันน้อย แค่กูมาคุยเฉย ติดพิษแล้วไง โอ้โห ไม่ได้สวนเลย เออ กูแค่มาคุย ปุ๊บ โอเค เซฟกันดีๆ อย่าต่อยกันเอง ตีกันเองแล้วกัน ตีได้คนเดียว แค่นั้นแหละ ไม่ได้เอา dagger มา พิษมันน่ารำคาญ ยังไม่ได้เข้า ในแลนมันเลยนะ อืม ปิดก่อนเลยเตียวชุบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ทันวะ ไม่ไม่ไปไปไปที่ชุบอื่นก่อน เกาะกูไม่ทันละ เฮ้ย โทษที จะตาย ลากมากัน เอ้า ชิบหายอะไร แกเป็นใครอ้าวแม่งแก๊งมันนี่หว่ามาดู ไอ้ไม่ใช่แก๊งมัน ทีเอส ทีเอส โอเค ไป ทีเอส ทีเอส แก๊งทีเอสมาดู ไม่ไหวแล้ววะออกนะ ต้องปิดไม่งั้นมาเรื่อย ทัน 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 เฉียดไม่ทัน อุ้ยเราก็ก็จะหมด เฮ้ยได้อยู่ รอดหน่อย ตัวแข็งอีก ยากก้มตีแล้วมันก็ อืม จัดการไปเคลียร์ ปิดชุบให้ ตรงนี้อีก โดนอีกแล้ว ไม่สนใจ โอเคอ่าไอ้โง่ เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวร้อยแลนแตงแตก หมดไอสัตว์มาเคลียร์หมด มาสามต่อทั้งแก๊งไง มาน้อยแต่ร้อยเปอร์ ยังเหลือ แป้งกันเคลียร์ นิดเดียวนิดเดียว ไปก่อนไอ้เหี้ยไม่ชุบเสียสาม โอเครอดละ มาดิมา สามคน ต่อแก๊ง ไม่ไหวไง อันนี้ก็ถือว่ารับไฟแล้วเนาะเออก็คุยกันแต่ต้นละ เฮียเจอกัน กระชับมิตรตึงๆ โอ้โห ไม่ได้เข้าเมืองนานจัด แล้วไป <laughs> แล้วมี story ไม่เข้าเมืองลูกน้องจะไหวปะวะเนี่ย สกอร์อะไรละ มาถามลูกน้องก่อน ตอนนั้นก็เปิดก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเลยนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ ที่ไปเปิดเขา ไปนั้น story แล้วก็เปิดตรงนั้นเลย นี่น่าจะต่อแต่ไม่รู้ว่าสกอร์เท่าไหร่แล้วอะ ติดงาน ไม่ได้เข้าเมืองเลยสองสามวันนี่ สกอร์จะเท่าไหร่แล้วเนี่ย หวังว่าน้องๆจะแบกนะ โอเคไปมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้แหลกยังวะสกอร์เท่าไหร่น้องๆน้องๆฮะ หกหนึ่งใครหกเราเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยเราแม่งเก่งวะอืม มามาบุกต่อดิ อือหือ ชิวเลยดิ อ่า หลังรถนะมีไหมชุบ มี ฟุบฟุบฟุบดิกล็อกดิกล็อกกูชุบกูชุบชุบหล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 บไอ้เหี้ยเราแบบดิจิตอล มึงก็โอ้ยนอ อืมคุย เย้เออค่อยค่อยคุยหน่อย หลังรถไอ้เหี้ยหลังรถมันก็มี ทันไหม โอ้ไม่ทันว่ะ ไอ้เหี้ยในรถก็ยังมี ใต้รถมีด้วย โอเคเป็นเพื่อนกันนะ แม่งโอ้ มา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 มึงออกมาที่โล่งกับกูนี่มา อ่ามันกระชับมิดหน่อยกระชับมิดหน่อยเออ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมาไอ้กลุ่มเนี้ยมาเลยนั่น มุมกล้องกดเหี้ย โอ้ เฮ้ย โว้ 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 โว้ลูกากู เชี่ยตาเราก็มีเห็นไหม ทันโอเค เชี่ยโคตรตึง ตรงรถนี่มีไหม ว่าไม่มีวะ ไม่มี ถ้ามีเดี๋ยวมันก็คงเกิดมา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  จะได้รู้กันไปเลย มามันเหลือน้อยแล้วมันเหลือน้อยแล้ว ขอแบบไฮไลท์เข้าหัวสักหน่อยดิ เข้าสักหัวสองหัว นั่น หัวเพื่อนเนี่ย ฝนตกแล้วด้วยโอ้แรงกว่าเดิมไอ้เหี้ย ตายกันมาเบื่อ ตายครับเพื่อน มีไหนอีก ขึ้นมาดิ โอ้ เออ เออมาดิ หมดยังหมดแล้วสวย เจ็ดศูนย์ใช่ไหม ต่อไปเจ็ดศูนย์ครับผม นี่ไอพิษแม่งโคตรแรงเกือบตายเมื่อกี้ ตรงเนี้ยเหมือนจะขุดทันใช่ไหม ไม่ใช่ละ นี่ ว่าอยู่เดินชนได้บ้าไปแล้ว โอ้ยยังติดพิษอีก เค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 จะศูนย์จะศูนย์แน่นอน ตรงนี้ไม่มีแล้ว เฮ้สวยจะศูนย์ ข้างบน เออว่ะข้างบน ขึ้นไปไงเนี่ย โอเคไม่ขึ้นนะผม ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาเลยแค่จ้องหน้าให้มันเดี๋ยวมันก็ลงมา เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกน้องกูมันไม่ตี กูตีโดนไม่ใช่วะ เออเคหมดสวย ให้ดูดิบนหลังคาบนคานเค all clear <laughs> ไป ไปต่อดิต่อดิต่อดิ เอาข้าวมาสักถ้วยไป ฮะอะไรนะ โอ้ไอ้เหี้ยมากันแล้วเหรอ มาแล้วก็บุกเลยดิ ให้เกียรติมา ถึงที่ขนาดนี้ต้องเอาหน่อยแล้วไปดิ ไม่รอด้วย อืม อืม ว่ามีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส นี่ไง เออ มันปิดตัวชุบกูลืมไอ้เหี้ยมันเล่นทำไม ตัวชุบปิดตัวชุบกัน สวย นี่ช่วงกลางวันเหรอมันเลยไม่ทำอะไรเนี่ย ไหลเลยดิงั้นไหลเลยดิ ไหลเลยดิ แปดหนึ่งนะแปดหนึ่งนะแปดหนึ่งนะสะกดอย่างนี้แปดหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยว่ามีเบลมีเบลว่ะ ชิวจัดนี่ช่วงกลางวัน โอเคไปปิดฉากซะ ได้เก็บพวกตัวรู้ได้หมด เฮ้ย ตัวมันเล็กสเกลมัน อ่าเขาเรียกอะไรวะ ไอ้เหี้ยมุมที่จะตีโดนแม่งน้อย ชิวเลยดิ โอ้ยแม่งยังยังมาให้กูตี ตีโดนอีกเนาะ เย้ อืม ชิวเลย ไม่ขี้เลย โอ้ไม้มันไอ้นี่นี่ว่าต้องเป็น มีด tier สองเอ้ยมีด tier สาม dagger มันถึงจะ ทีเดียวขี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลูกน้องจะรอบฆ่ากู แม่งตีมันกระเด้งมาหากู นั่นกูโดนอีกแล้ว เดี๋ยว แถบขอไปตรงโน้นโอเคไปแล้ว เนี่ยไม่โดนอีกแล้ว อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตานั้นเล่นไม่ได้นะ ตัวกูแข็งด้วยเอา โอ้ยไหวชิว ไหวว่ะ อ่ะอยู่ก็วิ่งไม่ได้ โอเค สวย ยังอยู่ฝั่งนู้น อาหารหมด ขอทางหน่อยครับผม คุณจักรพัฒน์ ผมเล่นสตอรี่นะครับผม คุณจักรพัฒน์เราหายไปแล้วไอ้เหี้ยตายหาละ โอเค ทีนี้ก็ all clear สวยสวยแปดหนึ่งครับผม ยังไม่แปดหนึ่งหมดแล้วตัวหนึ่ง กำลังเอ๋อ ไปเคลียร์ โอเคสวย สวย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  แปดหนึ่งแปดหนึ่งแล้วไปเดี๋ยวไปต่อ ไปลาต่อครับผม คราวนี้ตั้งแคมป์อยู่ไหน ฝนตกด้วยโอ้โหอะไรกว่าเดิมอ้าว ขนาดนี้นี่เอง ไปแล้ว วิ่งมุ่งหาตัวชุบอย่างเดียว ว้าวว้าว สวย สวย มาเซฟกูพอสวย ไหลจัดไหลจัด ไปปิดฉากซะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เป็นไรฮะ แม่งตีไม่โดนติดหญ้า เฮ้ย ไม่โดนเลยกู โอ้เอาแล้ว ได้ไปได้ไป มึงก็ทำอะไรกันหน่อยดิ ไอ้เหี้ยชอบไปกูสั่งอย่างเดียวเลย นั่นไอ้เนี่ยโดนเลยกูโดนด้วยเอ้า ต้องใส่กรอบแล้วว่ะ อะไรรวยรวยเกาะรวยเกาะเว้ย อืมเอาเกาะไปฟาดละ ไม้กูอยู่ไหน โอเค อ่านะนะ มีผู้ไม่ประสงค์ดีนะนะนะไอจักรพรรดิมึงอีกนะไอสัตว์ ไอไอมอนเตอร์ ไม่ไม่ให้กูเล่นดีใช่ไหม กูกระชับมีกันนะครับเสียงที่อะไร ไม่โดนอู้ สวย งอนงอนงอนเดินไปแล้ว เฮียโดนกูได้งอนเดินหนีไปแล้ว แม่ไอ้เฮียไม่โดนอีกอ่ะ อืม อืม อ๋ออ๋อตัวกูเบี้ยวโอ้ ไอ้เฮีย นั่น ไอ้สัตว์เอาแล้วโอ้ ตัวค้างโอ้ย ไอ้เฮียตัวค้างโอ้ ต้องรีตัว เฮียจอค้างควย อ่ะกลับมาละกลับมาละอ่ะ งั้นก็มาสรุปเลยนะ แม่งแค่ไปสองสามรอบไอ้เหี้ย อ่ะสกอร์ล่าสุดตอนนี้ก็คือเก้าหนึ่งนะ ตอนนี้ วนหาในเมืองแล้วไม่เจอคาดว่าน่าอยู่ในเรเบล ตอนนี้พักอยู่ที่แลนด์ของ ที เอส นะเออ ที เอส เขา ไม่มาไม่อยู่ก็ ขอ ขอใช้แลนด์แป๊บนึงในการ พักกองกำลังทหารทหารด้วยเหี้ยทหารเหี้ยแก๊งกู้ นั่นแหละแม่งแคปไปสองรอบสกอร์เก้าหนึ่งครับผมเราเก้า อีกไฟต์เดียวนั่นแหละถ้า เดเบล เจอก็นั่นเลยเอาแม่งตรงนั้นเลย ยังไม่เคยไฟท์ที่เรเบลเลยนะเออเป็นแก๊งแรกเลย ถ้าเจอนะ ไปไปไป ล่ากันต่อ อุ้ยลืมไอ้เหี้ยมันจะดักกูปะเนี่ย โอเค โถ่เอ้ยเราก็นึกว่าจะดัก อ้าวนี่ไงอยู่จริงด้วย ไปก็เลยตัวหลุด มีซอมบี้ด้วยเหรอ เสียงซอมบี้เมื่อกี้ ไอ้แก๊งที่นี่มา ว้าวว้าวนั่นไง มามา ไฟนะเรเบลครับผม เฮ้ยม่วงอย่างงี้เอ้ามันตีได้ปะเอ้ยตีเลยสวย ไอ้เหี้ยไฟเรเบลโคตร เริ่มปืดเริ่มปืดเริ่มปืด เริ่มปืดมาก เชี่ยไฟสุดท้ายแล้วเอาหน่อย มันมันกันไปครับผมอ๋อมันมันเช่นกันวู้ฮู้ โคตรโนเนเนปาน โอ้ติดพิษหนักจากกู โอเคโอเคพอพอเลิกเล่นเลิกเล่นไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้โห ไปก่อนไปก่อน ตรงนี้ยังไม่ว่าง โอเคตรงนี้ว่างแล้ว ปุ๊บวิ่งไป ปุ๊บทันทันเนี่ยกูทันตลอดแล้วน้อง พี่เอ็มพิว ชิด ทันสวย ไม่ทันมาโอ้โห เฮ้ยปุ๊บปุ๊บอย่าพลาดอย่าพลาดไอ้เหี้ยพลาดพลาด โอเค ดูว่าลื่นขนาดไหนลื่นขนาดที่ใส่กรอบเมื่อกี้ไวมากไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมามา โอเคโอเคเริ่มไม่ลื่นละเออ ตีไปตีตีไป หมดแล้วหมดแล้วไม่ไหวไม่ไหว สวย เรียบร้อยครับผมสิบต่อหนึ่ง ชนะแล้วชนะแล้วมันเหลือสองตัวไม่ไหวกูหรอกอืม ไม่ไหวไม่ไหวจบ จบแล้วจบแล้วจบแล้วครับ โอ้โหมา story แรกว่ะของเมือง ตั้งแต่ airdrop มายังไม่มี story เลย จบละ อ่า story แรกครับผม WK ปะทะ เอส พี ดี นะผมสิบ win WK ฝ่ายชนะ The Score สิบต่อหนึ่งนั่นเอง ครับผมรางวัลก็เงิน ห้าพัน เอ็ม จากที่นัดแนะกันไว้กับ รถ super car หนึ่งคันนะผม นัดแนะกันมาเรียบร้อยแล้ว ไอมาครั้งแรก โอ้โหข่มขวัญกันจัด ไอเราก็ไม่ค่อยจะหวั่นซะด้วยสิ ไปไปเดี๋ยวก็ไปเคลียร์ กันดีกว่า ที่เมือง ไป
อุ้ยของหายาก ไป ไปรับของขวัญกันดีกว่า โอ้จะมีรถใช้แล้วเว้ย กลางวันพอดีไม่ใช่ตอนคืนตอนคืนน่าจะตีกันอีก สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาคุยหน่อยหน่อยครับผม อ่ะก็ผมฝ่ายชนะใช่ไหมครับก็ตามที่ตกลงกันไว้ครับเงิน ห้าพัน เอ็ม เงิน ห้าพัน เอ็ม กับ กับกับอ่าไอ้เหี้ย ใจเย็น มีคนแหลมหมอมีคนแหลมมีคนแหลมเออโอเคโอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะครับ โอ้ยเหี้ยแม่งแหลมกันเยอะยังวะ ไอ้เหี้ยบางคนแม่งก็คุยรู้เรื่องบางคนแม่งก็คุยไม่รู้เรื่องนะ ก็ตามนั้นเนาะก็ story สนุกครับผม story สนุกมากครับผมก็สู้กันไป อยู่เมืองนี้กันไป อืม อยู่กันไปยาวๆครับผม เราเห็นว่าเราเห็น เอฟ พี ดี ขึ้นจักรพรรดินะครับผมแต่เราเจอกัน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  ไหนรถให้มาแล้วเหรอนี่ไง เย้แค่ซิมเพิลค่ะกู เย้กูมีรถเป็นกับกูมีรถเป็นแกง รถรถเป็นแกงอะไรรถมีรถเป็นของตัวเองแล้วเออ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อครับผม เล่น story เอาใช้ฝีมือครับผม แล้วก็สร้างปลักพัง ไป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  เงินก็เงินเข้าแล้วเนาะเฮ้ยเออแวะไปดูเงินด้วยดีกว่า ว้าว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  ดี เอ็ม จี ดี เอ็ม จี no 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 Demon God อย่าเพิ่ง no no Demon God อย่าอย่าอย่า ไหนโอ้โห โอเคเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเอากูจริง อืมเคลียร์ มีรถประไปมีตังค์ไปประมูลรถแล้วเว้ย ประมูลก็อีกไม่นานนะอีกไม่นานจริงๆจะประมูลรถละ ถ้ากูประมูลได้ต้องโดนแน่เลย ไม่เป็นไรมาดูว่า เตรียมของพร้อม ต้องไปตีแบบประกันตี อะไรไว้ด้วยเพราะศึกต่อจากนี้น่าจะ หนักหน่วงน่าดู ปีนขึ้นได้ไหมไม่ได้ รุนแรงไม่พอ อะโถเอ้ย